มาเบิ่งจอมยุทธครับ จอมยุทธจากประเทศจีน เบิ่งครับเพิ่นหั่น โอ้ย คล่องขนาดครับ หายก็จูงลิง ครับ สวัสดี โอ้ย เดี๋ยว
ก่อนนึกว่ามันช่องก่อนก็
จะตัดออกเลยจาก
เอาธรรมชาติโลดนะ
ครับ สวัสดีครับ บ่าวโตอีสานบ้านเฮาครับ
สวัสดีครับ ผมบ่าวบอแดนดินถิ่นอีสานครับ
สวัสดีครับ บ่าวดินห้อยดินถิ่นอีสานครับ
ครับ มื้อนี้สามบ่าวส่ำน้อยครับพ่อน้องครับ เขามาหาหน่อไม้วัยรุ่นสร้างโตของเฮา อุ้ย เว้ามากก็จะอายปากเจ้าของเนาะ บ่าวส่ำน้อย ครับ ถือว่าถิ่มอายุไปพุ่นได้เนาะ ถิ่มอายุไปจัก 10 ปี 20 ปีไปเฮียนเนาะมื้อนี้ ครับ สามบ่าวส่ำน้อยไปหาขุดหน่อไม้ อีพ่อแม่ตามลุ้นนำกันว่าสิหมานบ่มื้อนี้ครับ มาลุ้นนำกันเลยครับ
ครับ
ครับ ขอบคุณครับ
ครับ
ครับ กำลังแยกย้ายกันไปครับพี่น้อง ครับ มื้อนี้ไอ้ดินแล้ว ฮักกับเขาไปมาพอแล้วฮะ ฮักมันออกจากทางครับ <laughs> โอ้ย คนยังไงมาหมานคักหมานแน่เลยเนาะ ครับ บ่าวโตสิไปหาเลาะก่อนครับ เทื่อหมานนำเพิ่นหน่อใหญ่ๆ บ่จักบ่นี่ ครับ มาลุ้นนำกันครับ ครับ พี่น้อง ครับ สามหนุ่มสามมุมครับมื้อนี้ บ่แม่นสามหนุ่มสามมุมแบบอันนั้นนะครับ มุมไผมุมมัน มาพ้อกัน ครับ นี่หน่อเหี่ยวงามๆ ครับ ม่วนขนาดครับ พี่น้องมื้อนี้ มากันครบทีมครับ นี่ บ่าวโตพอแล้ว
ครับ ทำไม
<laughs> เสื้อพอได้ แฮงดันมีเท่านี้ <laughs> ครับ หน่องามงาม ว้าย ปลาตัวหมอนแบวกัน
ครับ เอาตัวนอนหลับ
นี่ครับ เห็ดหน่อไม้ส้ม โอ้ย สุดเท่านั้นพี่น้อง คักขนาด คักขนาด ว้าย บ่าวโตสิสับแนวใดครับพี่น้อง ครับ มันเป็นยังไงขนาดครับ ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น ขาดแล้วครับ สำคัญที่หมุนเท่าไหร่บ่ละมัน ว้าย หมุนเข้าได้ หมุนออกได้บ่บุแล้ว มาเด้อพี่น้อง ก็ดึงน้ำออกให้แน่ แขนกับแขนสั่นๆ เนี่ยละแนวเกิดบ่ทันนมโรงเรียนเป็นจังซี่ล่ะ ว้า ได้แล้วครับพี่น้อง โอ้หน่องามขนาดครับ คุณครับพี่น้องครับบ่าวบอยเพิ่นอยู่ฟังคุณมาลอยเอาหน่อใหญ่อยู่ผู้เดียวหัวเป็นอักอักอักอยู่ <laughs> ทีมได้นอนหน่อยๆบ่าวโต
โอ้ยคนละกอคนละกอพูดว่าโตว่าโต
ครับคักขนาด แนวเซียนกับบ่เซียน <laughs> ครับหาลอยก่อนครับ ครับพี่น้องครับนอเหี่ยวนอบักใหญ่หนึ่งครับพ่อน้อง นี่ครับนอหนึ่งพ่อสามนอครับใกล้ๆกัน โอ้โห หนึ่งนอครับ นี่ครับนอหนึ่ง ครับกอเดียวพอสามนอสามนอบักใหญ่ครับ ครับผม ครับกำลังสวยๆครับ โอ้ยหนอไม่แต่หนองามครับสามหนอ ครับวันนี้มา สามบ่าวสามเท่าครับสามกุมารเท่า ครับ สามหนุ่มสามมุม อยู่คนละแจมุมไผมุมมัน นี่ครับ บ่าวโตก็อยู่มุมหนึ่ง บ่าวบอยก็อยู่มุมหนึ่งครับไอ้ดินก็อยู่มุมหนึ่งครับ นี่พี่น้อง ครับสามหนอมีแต่หนองามงามครับกอเดียวครับ ครับมีแต่หนอกำลังพอดีครับ มาเบิ่งจอมยุทธครับ จอมยุทธจากประเทศจีน เบิ่งครับเพิ่นหันโอ้ยของขนาดครับหายก็จูงวิ่ง คัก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 
เบิ่งนอนนี่พี่น้อง
ครับพวกนี้
ขาวจั่วเลย
อุ้ยมาแน่นอน
พุ่นน่ะ
มันมีดคมคือเป็นคนแห้ง
คนแห้งอยู่คนบ่ทันได้หมดแห้งปานใด
บ่าวบอยละคองขนาดครับพี่น้อง เฮ้ย บ่าวตัวนี้เอาน้ำบ่ได้แล้ว
มีดก็คมแน่จักหน่อยเพราะว่าฝนมา
สำคัญว่าตัวตัดกับตัวเอาจากตัวใดหลายกว่ากัน <laughs> อุ้ยมาของด้วย
อัดไว้ก่อนพี่น้องบ่ทันได้หน่อไม้ถุงอยู่ เฮ็ดไว้กับพี่สีก็ขายไปออกไปเรื่อยๆครับ
ของแห้งของแห้ง เดี๋ยวสิเด้จากมันจบจากมาจากอาจารย์ไหน
กะเอาตัว เรียบร้อยพี่น้อง
ดูครับ
นะครับ
ได้เกียบเต็มแล้วครับพูด เฮ้ยคักขนาด ครับบาโตสิไปหาก่อนข้าเต หาฝอยน้ำผู้นั้นผู้นี้ <laughs> ก็ได้อยาสองเต่า
บ่ได้ที่พี่น้องบ่าวโตมา บ่าวโตมาแบบนี้เดี๋ยวบ่าวโตที่ได้หลายกว่าจังซั่นเพิ่นบ่กล้าข้ามเขตมาดอกพี่น้อง
ข้ามครับคุณครับ เบิ่งไอ้ดินกำลังมา โอ้ยครับ
สิมื่นตะลุดตุ่มลูกนี้โอ้ยเห็ดมุนหมดแล้วโอ้ย
สามกับสามกุมารเฒ่ามันนี่ว่าน้ำกัน ครับ ยังถอยให้เข้ากันครับพี่น้อง
สามกุมารเฒ่าครับมื้อนี้มานํกันครับ
ครับผม
บ่าวบอยบ่าวโตแล้วก็บ่าวดินครับสามกุมารเฒ่า
เอ้
ครับ เห็นหน่อบักใหญ่ครับพี่น้อง ครับ ให้บ่าวบอยเพิ่นสับให้ ฝีมือ ครับ คักขนาด
อันนี้พี่น้อง อันนี้
โอ้ ครับ หน่อบั้งไฟแสน
ป๊าด ข้างล่างก็มีบ่าวโต หน่อหนึ่งบักใหญ่
อู้ย ใหญ่แฮงครับ
อุ้ย กำบ่หุ่มพี่น้อง พุ่นน่ะ
อุ้ย คัก มีแต่คักๆ หนึ่งครับพี่น้อง บางหันให้บ่าวบอยเพิ่นสับให้ครับ หน่อบักใหญ่ ครับ บ่าวโตสับเองหน่อหน่อยๆ นี่
ไอ้ ไอ้ เห็นเห็ดเผิ้งทามใหญ่ ดอกหนึ่งพอจาน พอจานมาจ้ะ เห็ดเผิ้งทามยังมาเกิดในกอไผ่พี่น้องเนี่ย
โอ้ย หน่องามครับพี่น้อง งามงาม ครับ บ่าวบอยมาเห็นเห็ดเผิ้งทามดอกบักใหญ่นะครับ เดี๋ยวเสียไปให้พ่อพี่น้องเบิ่งว่าใหญ่ปานใด พ่อพี่น้อง เห็ดเผิ้งทาม วู้ ขายนี่มาคักมาแน่เลย
มีเล็บใหญ่เลย
มาอวบอิ่มเนาะพี่น้อง
อู้ ตาเสียดาย
ครับ
สิเอาอยู่ดินี่
บ่าวบอยกำลัง
โอ้ย
ครับ บ่มีหมู่เพิ่นบ่
เอาขาไว้ก่อนพี่น้อง
ครับ ใหญ่แฮง โอ้ย ดอกเดียวแกงกินนำกัน เห็ดหน่อยๆ เข้มๆ คือสิแซ่บเลย นี่พอ เห็นแต่ปลายพี่นี่พี่น้อง ครับ บ่าวโตสิขวดเบิ่ง สงสัยสิเป็นเต่าเพิ่นครับ จักสิหน่อใหญ่บ่ใหญ่ พี่น้อง คือบ่บุญเนาะ จับมึงก่อน ยามมึง ครับ โอ้ย บ่คือดอกพี่น้อง ครับ ถมไปซะ ครับ เป็นหน่อกระแดงครับ ถมไป ถมไป บ่เอาดอก เห็ดหน้าแล้พ่อพี่น้อง ครับ บ้านบ่าวโตเอิ้นเห็ดรังแลครับ ทางบ้านบ่าวบอย บ้านบ่าวดินเอิ้นเห็ดหน้าแลครับ นี่ แม่กับลูกเพิ่นครับ กำลังตุ่มๆ ครับ ครับ เอาไปนั่งก่อนพี่น้อง ครับ พอได้แกงใส่หน่อไม้ ครับ ครับ นี่หน่อหนึ่งครับพี่น้อง ครับ ไอ้ดินกับบ่าวบอยเพิ่นก็ไปทางหน้าครับ บ่าวโตสาเนี่ย ครับ ครับ หน่อนี่ไก่กอยครับ หน่อบ่ใหญ่ครับ แต่ว่าสงสัยสิงามอยู่ดอก ครับเบิ่งทางไปทางมาครับ เนี่ย ถืกทางครับ ครับผม ชอบเดียว เรียบร้อยครับ หน่อกำลังพอดีต้มครับพ่อเนาะ พี่น้องเห็นแต่เพิ่นหลีครับ อันหน่อเพิ่นอยู่ครับ เบิ่งลำที่ใหม่ๆ ครับผม <laughs> แม่นอีหลีครับ หน่อเหี่ยวครับ เป็นสูงเติบ ครับ เพิ่นปิดไว้ อุตส่าห์หลีเพิ่นว่า ครับ ครับ <laughs> หลีมันได้ก็บ่พ้นดอก ครับ สวยๆ เลยครับ ครับผม โอ้ ทำหมูแก่แล้วครับ นี่ครับ ครับพี่น้อง กำลังสวยๆ ครับ สองหน่อซ้อนกันครับ นี่พี่น้อง จักคือบ่คือครับ เห็นแต่ปลายพอกีดี ครับ โอ้ คืออยู่พี่น้อง คืออยู่ ผมย่านเป็นหน่อกระแดงครับ ย่านเพิ่นไก่ ถือว่าใส่ได้ครับพี่น้อง ครับผม ครับ ขาดนะครับ ครับ อวบๆ ครับพี่น้อง ก็ถือว่าใส่ได้ครับ ครับ เนี่ยมาไกลๆ คือขาวเด่นเป็นสง่าเลยพี่น้อง ครับ เบิ่ง บ่าวตู่แนมมาแต่พุ้น โอ้ มาสร้างหลอดสายตาคนเนี่ยว่าซั่น ครับ บ่าวบอยก็อยู่ทางหนึ่งครับ ครับ ไอ้ดินก็อยู่ทางหนึ่ง ครับ บ่าวโตคอยไปครับ ลูกไส้หลามูลคอนครับพ่อน้อง ครับ คอยไปคอยเล่มไปครับ คอยหัก ครับ หาบ่อนเก่งคือบ่อายเพิ่น ขอนกับขอนอีหลี ขอนจนเบิด <laughs> ครับ เบิ่งเพิ่นอยู่ทางไหนครับ ถูกต้องครับ ครับ ครับผม ครับ ขาดแล้วพี่น้อง ครับ โอ้ อวบกำลังงามอยู่ที่ครับ เก็บหอมรอมริบไปเรื่อยครับ ครับ หน่อหนึ่งกำลังโผล่ครับพี่น้อง ครับ บ่าวโตขอขอบบุญขอบคุณครับ ไปทางเอื้อยอ้ายชายหญิงสู่ผู้สู่คนเด้อครับ ครับ ที่มาเข้ามาเบิ่งแยงครับ บ่าวโตผู้นี้ครับพ่อน้อง ครับ มาเบิ่งนำกันครับ ว่าหน่อเพิ่นสิใหญ่บ่ ครับ บ่าวโตบ่ยังมอบให้ครับพ่อน้องครับ ออกจากสรรหาคลิปดีๆ ครับ คอยพัฒนาครับ แนวใดเป็นตา คอยพัฒนา คอยปรับปรุงครับ ไปเรื่อยครับพ่อน้อง ติชมมาได้ครับ ครับ บอกบ่าวโตเนี่ยครับ มือใหม่ครับ มือใหม่หัดขับครับพ่อน้อง งามขนาดครับผม สองหน่อได้พี่น้อง บ่าวโตสิมีปัญญาเอาบ่ล่ะ ครับผม ครับ ออกกันครับ นี่ครับหน่อหนึ่งครับ จักสิสับได้บ่ได้พ่อน้อง ครับผม ครับผม ครับ ขาดครับพี่น้อง เอาตัวหมุนเอากัน ว้ายครับ มันออก โอ้ย มันออกเลยพี่น้อง ครับ ครับผม ขาดแล้ว เอานี่แล้ว โอ้ ครับ ล่ะ ครับ งามไปดิ ครับ นี่หน่อยนึงครับ เอาตัวที่หักก็รถดัก ครับผม รับอย่างครับ อ้าว พอได้ครับ พอได้ ครับ สองหน่อสวยๆ ครับ พี่น้องครับ นี่ครับหน่อหนึ่งครับ เห็นแต่ปลายฝนพอวิลี่จักทีหน่อยที่ใหญ่ส่ำใดครับ โอ้โห แสดงว่าที่บ่ธรรมดาปานใดครับ ดินภูพี่น้อง ครับ มาลุ้นนำบ่าวครับ ว่าที่หน่อใหญ่บ่ ครับ สร้างเลียตาคนนี้ครับพี่น้อง ครับ บ่น้อยครับ บ่น้อย บ่าวเบิ่งเงาครับ ดินภูจังซี่ ส่วนมากบ่ผิดหวังครับ ครับ ครับ บ่าวบอยเอื้อนอยู่ทางพุ่น <laughs> หากันบ่เห็นครับ อยู่คนละแจคนละมุมครับพี่น้อง ครับ เอดินก็อยู่ฝั่งหนึ่ง บ่าวตูก็มาอยู่แถวใกล้ๆ กันนะครับ เบิ่งพี่น้องเบิ่ง บ่าวโตสิตานดอกเบิ่ง ครับ ถือว่าใหญ่เติบอยู่ครับพี่น้อง ครับ ขาดนะพี่น้อง โอ้ ครับ ถือว่าใหญ่อยู่ครับพี่น้อง ครับ พอดีแกงเลยครับ ต้มแซ่บๆ ได้พอดีครับพี่น้อง ครับ นี่พี่น้องบ่าวครับ ครับ พี่น้องเห็นบ่ครับนี่ เห็นแต่ปลายหัวไปแก่ครับ จักสิน้อยสิใหญ่ บ่าวโตกับบ่ฮู้ครับ บ่ได้เบิ่ง ครับ ออกเบิ่งครับ พี่น้อง มันเป็นหน่อน้ำดินครับ มันโผล่ บ่าวเบิ่งก่อน เพิ่นเป็นหน่อกระแดง ครับ เพิ่นมาทางนี้ครับพี่น้อง โอ้ ครับ ว่ามันสิบ่ใหญ่ครับพี่น้อง ว่ามันเพิ่นเป็นหน่อกระแดงครับ ครับ อวบอิ่มแฮงครับ กำลังพอดีหวานเลยครับ ครับพี่น้องครับ นี่ครับหน่อหนึ่งครับ ผลอยู่ในในครับพี่น้อง สำคัญว่าสิใหญ่คือสิน้อย อ้าว หน่อใหญ่บ่าวโตก็เอาเบิดละมื้อนี้ครับ มาลุ้นนำกันว่าหน่อเพิ่นสิใหญ่บ่ ครับ เพิ่นให้กระโพขึ้น ครับนะ โอ้ หน่อใหญ่อยู่พี่น้อง ครับ สับยากเนี่ยครับ ว่าเพิ่นอยู่เลิกแน่ครับพี่น้อง ใส่ความพยายามครับ เสียมก็ติดขี้ดินเพราะเสียม โอ้ บ่ธรรมดาพี่น้อง งามครับ อุ้ยครับล่ะ หน่อใหญ่งามขนาดครับพี่น้อง ว่าได้ไปครับ ครับนี่พี่น้องครับ หน่อหนึ่งครับ โอ้ ฝนเริ่มตกแล้วครับพี่น้อง ครับ ครับ บ่าวบอย ว่าเป็นหลงทางเลย บ่าวบอยเอิ้นนี่เหมือนกัน ครับผม ครับ ดินเหนียวครับ เหนียวติดเสียมบ่าวโตเบิดละ ครับ ฝนตกใส่หลาย ดินเหนียวว่าเป็นที่ขุดง่ายครับ ครับ งามอยู่ครับพี่น้อง ครับ โอ้ กำลังสวยๆ ครับ หมดละ หน่องามครับ พอดีแกงเลย นี่ครับพี่น้อง หน่อหนึ่งครับ ครับผม ครับ ครับ เงาเพิ่นมาทางนี้ครับพี่น้อง โอ้ งามอยู่ครับ ครับนะ กำลังพอดีครับพี่น้อง มีแต่ขี้ดินเปียกๆ ครับ นี่หน่อหนึ่งครับพี่น้อง ครับ มาลุ้นนำบ่าวว่าสิหน่อใหญ่บ่ ครับ นะ สิหน่อน้อยๆ บ่ ครับผม โอ้ ครับ ครับ หน่อใหญ่อยู่พี่น้อง งามอยู่ครับ มันออก ส่วนมากออกไกลกอนี่ครับ นี่ก็ต้องงามครับพี่น้อง ครับ ออกไปทางนี้ โอ้ งามครับ ถือว่าสวยอยู่ครับพี่น้อง ครับล่ะ ครับ บ่าวโตกำลังหาไรอวยครับพี่น้อง ครับ ฝนก็ตกรินแซะๆ มากวนอยู่บ่เซาครับ ก็กำลังย่างไปหาหมู่ บ่าวโตมาฮอดแล้วครับ พู้นครับ ถ้าวัยรุ่น ครับ วัยรุ่นไทยกะมา
ถ้าวัยรุ่นเฒ่าบ่
<laughs> คุณครับ ได้เต็มตาหมอกกอก
เต็มตาเอาใส่เป้นะมันหนัก
<laughs> ครับ นี่ครับของบ่าวโตครับพี่น้อง ครับ ประจำวันที่ 16 มื้อหมาน มื้อหมาน นั่งดินก็คักนี่ จักดินบ่ดินละ เต็มอกโลกอยู่ขี้ดิน <laughs> ของแท้ครับ ครับ ของบ่าวบอยเรา อุ้ย มีแต่ตอใหญ่ๆ ครับ นี่แหละแนวผมหากะศิษย์เขาใหม่ เขาสำนักใหม่
รถ โอ้ย ได้งามคือกัน ครับ ล่ะ ของบ่าวโตก็งาม
งามแฮงครับ เฮ้ย อ่อนซ้อนเพิ่น บ่าวโตสับหลุยสับผิดสับถืก เอ้า ว่าบ่เป็นแล้วเฮ็ดจั่งใด
หน่อไม้เขาบ่ได้คั่วเด้เฮา
ครับ แต่ว่าบ่าวบอยที่ครับ เบิ่ง เบิ่งพี่น้อง
เขาเจ้าว่าได้ปลาหลาย
ครับพี่น้อง โอ้ย
ปลามันขึ้น
ยกสะดุ้งมือได้นะครับเนาะ บ่ไปบ่
ไหนล่ะ
เนี่ย <laughs> ครับ นี่บ่าวโตกับบ่าวบอย ครับ พุ่น ของไอ้ดินครับ โอ้ย
จะพอหน่อไม้ใหญ่
ครับ สมอาจารย์ใหญ่เพิ่นอยู่พุ่นครับ ได้บักหลายหนึ่ง กองจนพูน เฮามันศิษย์หน่อย เอาน้อยๆ
เออ บ่าวโตก็ได้อยู่ครับ
<laughs> ครับ บ่าวโตก็สิได้กลับแล้วครับพ่อน้อง ฝนก็กำลังไล่มาแล้ว มืดฟ้ามัวดินมาแล้วครับ ครับ บ่าวโตก็สิได้อำลาพาจากพ่อน้องแล้วครับมื้อนี้ ครับ กับหมานแนวพอได้อยากได้กินครับพ่อน้องครับ มืดฟ้ามัวดินมาแล้วครับ หน่อไม้ก็พอได้อยู่ บัดนี้ไปลุ้นต่ออยู่เฮียนครับพ่อน้อง ว่าสิหมานคือกันบ่ยามมื้อแลงครับ กราบขอบบุญขอบคุณไปทางพ่อแม่พี่น้องเอื้อยอ้ายชายหญิงทุกผู้ทุกคนครับ ที่แวะเวียน
ครับผม
ครับ มาเยี่ยมยามครับ บ้านหลังน้อยๆ ครับ มันก็ได้แต่เสามันพ่อแม่น้อง <laughs> หลังคาก็บ่ได้ครับ
เหลือเถิบกับหลังคาครับ
ครับ ฝากขอบบุญขอบคุณครับ ไปทางเอฟซีครับ อ้ายห้อยดินถิ่นอีสานครับ ไอ้บอยแดนดินถิ่นอีสานครับ
ครับ
ครับ น้องเมฆครับ น้องไอ้ครับ อีสานพาเลาะของเฮาครับ ที่เขามาเยี่ยมชมครับ รับชมบ้านหลังน้อยๆ ของบ่าวโตครับ บ้านกำลังเกิดใหม่ครับพ่อน้อง ครับ ขอบบุญขอบคุณหลายๆ เด้อครับ ร่ำๆ รวยๆ สู่คู่สู่คนครับ ผมบ่าวโตกับไอ้ดินครับ บ่าวบอยก็สิได้กลับแล้วครับพ่อน้อง ครับ ร่ำๆ รวยๆ เฮงๆ สู่คู่สู่คนครับ มื้อนี้โชคดีโชคหมานครับ มื้อแลงครับ ขอบคุณครับ